Oily and Family สวัสดีค่ะ ทุกคนมาทำอาหารกินกันค่ะ วันนี้ออยจะทำน้ำพริกปลากระป๋องนะคะ หรือป่นปลากระป๋องนั่นเองนะคะ พอดีออยมีปลากระป๋องอยู่หนึ่งกระป๋องนะคะออยก็เลยรู้สึกอยากกินนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ฝรั่งเหลืออยู่ด้วยนะคะ นี่ปลากระป๋องของออยนะคะ แล้วก็พริกก็เป็นพริกจากสวนเลยนะคะ ก็กำลังอ่อนๆน่าน่าทานเลยนะคะ ก็ใส่ทุกอย่างลงไปตำนะคะ แต่ก็ทำให้มันสุกแล้วนะคะ อันนี้น่ะ แล้วออยก็เอาปลากระป๋องใส่ลงไปนะคะตำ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 แล้วก็ออยใส่น้ำปลาร้านิดนึง ติดปลาร้ามากช่วงนี้นะคะ แต่อันที่จริงออยบีบมะนาวลงไปด้วยนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลานิดนึง แล้วก็ตบท้ายด้วยผักชีต้นหอมนะคะ ก็ตำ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 ใส่กันไป ก็ก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ต่อไปออยก็จะมาเจียวไข่นะคะ เป็นการเจียวไข่แบบง่ายๆ ตามแบบฉบับของออยลี่เองนะคะ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นค่ะ ไม่มีสูตรนะคะ <laughs> ก็พลิกไปพลิกมานะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมกินแล้วค่ะ มากินด้วยกันค่ะทุกคน